เชื่อหรือไม่ว่านิวยอร์กซิตี้เคยไฟดับทั้งเมืองมาแล้วถึง สาม ครั้งทีเดียว เมื่อไม่นานมานี้ครับเกิดเหตุการณ์ใหญ่ที่ยุโรปครับ ก็คือสเปน โปรตุเกส และบางส่วนของฝรั่งเศสทางตอนใต้ครับ เกิดไฟดับถึงวันหนึ่งทีเดียวนะครับ เราเรียกปรากฏการณ์ไฟดับทั้งเมืองหรือว่ากินพื้นที่ใหญ่ๆว่า Blackout นะครับ แต่ว่ามหานครใหญ่ๆของโลกเนี่ยก็เคยเจอปรากฏการณ์นี้เช่นกัน โดยเฉพาะยิ่งนิวยอร์กซิตี้ครับ เคยผ่านปรากฏการณ์ไฟดับทั้งเมืองกินเวลาอย่างยาวนานมาแล้วถึง สาม ครั้ง นั่นคือในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และครั้งที่สองนะครับ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และครั้งล่าสุดครับ ในปีคศสองพันสิบเก้า นี้เอง เรามาไล่เรียงกันนะครับว่าแต่ละครั้งมีปรากฏการณ์อย่างไรและส่งผลกระทบอย่างไรบ้างครับ ครั้งแรกนะครับ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หรือปีพศสองพันห้าร้อยแปด นะครับ เป็นปรากฏการณ์ไฟดับครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เพราะไม่ได้แค่นิวยอร์กซิตี้เพียงเมืองเดียวครับ แต่กินพื้นที่แถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอเมริกาทั้งหมดนะครับ มีชื่อเฉพาะของไฟดับครั้งนี้ว่า The Great North East Blackout ครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้คนประมาณ สามสิบ ล้านคน ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่มหานครนิวยอร์ก เมืองบอสตันไปจนถึงภาคใต้ของแคนาดา ซึ่งรวมถึงนครโตรอนโตด้วยนะครับ สาเหตุของไฟดับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เกิดมาจากระบบไฟฟ้าล่มครับ ไม่ใช่จากการก่อวินาศกรรมครับ โดยการเกิดความผิดพลาดในระบบโครงข่ายไฟฟ้า ซึ่งทำให้ระบบส่งไฟฟ้าหลักล่มนะครับ และไม่สามารถจ่ายไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง ก็ส่งผลให้เกิดไฟดับเป็นวงกว้างในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ ราว ห้าโมงครึ่งนะครับ หรือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอเมริกาครับ ผลกระทบจากการเกิดไฟดับหรือ Blackout กินพื้นที่กว้างขนาดนั้นนะครับ ผู้คนจำนวนมากครับ ติดค้างอยู่ในระบบรถไฟฟ้าใต้ดินของนิวยอร์กนะครับ ประมาณการว่าติดอยู่ในนั้นเนี่ยถึง แปดแสนห้าหมื่น คนทีเดียว แล้วก็รวมถึงที่ติดอยู่ในลิฟต์ของอาคารสูงอีกหลายแห่ง ระบบการสื่อสารในเวลานั้นล่มเกือบทั้งหมดครับ ร้านค้าและสถานประกอบการต้องปิดตัวลงทันทีครับ เพราะมีความกังวลว่าจะเกิดการปล้นทรัพย์ แล้วก็ตำรวจก็ต้องระดมกำลังกันเข้าควบคุมสถานการณ์นะครับ เพื่อรักษาความสงบเอาไว้ แล้วหลังจากไฟดับครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ครับ มันมีข่าวลืออันหนึ่งที่เรียกว่าพูดกันไปทั่ว จนถึงขั้นว่าตอนที่ผมไปเรียนที่ประเทศอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยยังมีการพูดถึงเรื่องนี้ในบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับวิชาการวางแผนโครงสร้างพื้นฐานเมืองในเวลานั้นอยู่เลยนะครับ เพราะมีข่าวลือว่าหลังจากไฟดับไปแล้ว เก้า เดือนครับ มีปรากฏการณ์ว่ามีเด็กเกิดในมหานครนิวยอร์กมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ ฟังมาถึงตรงนี้ท่านผู้ฟังคงต้องจินตนาการกันเอาเองนะครับว่าคืนวันที่ไฟดับเขาทำอะไรกัน จึงเกิดเด็กเกิดมากเป็นประวัติการณ์หลังจากวันที่ไฟดับแล้ว เก้า เดือนนะครับ แต่ว่าคนอเมริกันเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ข่าวลือเป็นข่าวลือเฉยๆครับ มีการทำวิจัยจริงๆนะครับ มีการเก็บข้อมูลเชิงสถิติ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลของการเกิดในนิวยอร์กซิตี้นะครับ ว่าไฟดับครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย มีปรากฏการณ์เด็กเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากที่สุดเป็นประวัติการณ์หลังจากไฟดับแล้ว เก้า เดือนจริงไหม กลายมาเป็นบทความวิจัยที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เลยครับ ศึกษาโดยคุณอลัน ไอเซนมานนะครับ แล้วก็คุณแซนดี้ ซาเบล เขาได้วิเคราะห์จำนวนของเด็กที่เกิดรายวันนะครับ ในนิวยอร์กซิตี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก อย่างละเอียด แล้วก็แม้ว่าจะมีรายงานข่าวในสื่อบางฉบับในช่วงเวลานั้นนะครับ กล่าวถึงการเพิ่มของการเกิดของเด็กในโรงพยาบาลใหญ่บางแห่ง หลังจากไฟดับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แต่เมื่อนักวิจัยทั้งสองท่านนำข้อมูลมาวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วเนี่ย ก็พบว่าไม่มีการเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็เป็นนัยยะสำคัญของอัตราการเกิดของเด็กในมหานครนิวยอร์กที่เกี่ยวข้องกับไฟดับในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แต่อย่างใด มาดูกันต่อที่ไฟดับครั้งใหญ่ครั้งที่สองในมหานครนิวยอร์กครับ เกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งนับเป็น Blackout หรือว่าไฟดับครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบมากที่สุดต่อนิวยอร์กซิตี้ครับ เพราะว่าไฟดับต่อเนื่องยาวนานถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงทีเดียว ไฟดับครั้งนั้นเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ฟ้าผ่าหลายครั้งครับ แล้วก็ผ่าลงไปที่สถานีย่อยไฟฟ้าหลักสองแห่ง ก็คือที่บุกชนานเซาท์ริมแม่น้ำฮัดสัน แล้วก็ที่สเปนบรูคนะครับ ในเมืองยองเกอร์ส ซึ่งทำให้สายส่งไฟฟ้าหลายสายถูกตัดขาดนะครับ ก็ส่งผลทำให้ระบบไฟฟ้าหลักของนิวยอร์กซิตี้เสียหายอย่างรุนแรง แล้วก็ส่งผลกระทบต่อระบบส่งไฟฟ้าเป็นวงกว้างครับ ผู้ให้บริการไฟฟ้าในมหานครนิวยอร์กไม่สามารถรักษาเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าไว้ได้ เพราะว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหลักที่ Ravenswood Unit ที่สามนะครับ ปิดตัวเองโดยอัตโนมัติ เพราะมันมีระบบเพื่อป้องกันความเสียหายเพิ่มเติมครับ แล้วก็ยังมีปัญหาเพิ่มเติมอีกจากการบริหารจัดการและการตอบสนองของเจ้าหน้าที่ เนื่องจากในเวลานั้นครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำสถานีย่อย ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ผลก็คือว่าเกิดไฟดับทั่วเมืองนิวยอร์กครับ เป็นเวลา ยี่สิบห้า ชั่วโมงทีเดียว แล้วก็ส่งผลกระทบต่อระบบขนส่งสาธารณะ โดยเฉพาะยิ่งรถไฟใต้ดินก็ต้องหยุดให้บริการ ผู้คนติดค้างอยู่ในลิฟต์ แล้วก็รถไฟใต้ดินเป็นจำนวนมากเหมือนกับในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็แน่นอนครับ เมื่อเกิดภัยพิบัติอย่างนี้ ก็จะเกิดเหตุการณ์ปล้นสะดมและวางเพลิงขึ้นในหลายพื้นที่ครับ มีรายงานว่าร้านค้าถูกปล้นมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย แห่ง และเกิดไฟไหม้มากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง ส่งผลต่อความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างหนักครับ แล้วก็เกิดความวุ่นวายในสังคมเป็นอย่างมากทีเดียว ไฟดับครั้งนั้นนะครับ มีผู้ถูกจับกุมนะครับ มากกว่า สามพันเจ็ดร้อย คนทั้งปล้นสะดมแล้วก็ก่อความวุ่นวาย มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจประมาณการว่าถึง สามร้อยสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ กับไฟดับเพียงแค่ ยี่สิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ครั้งที่สามครับ เมื่อไม่นานมานี้เองครับ ไฟดับครั้งใหญ่ในส่วนของเมืองแต่เป็นส่วนสำคัญทางเศรษฐกิจก็คือพื้นที่แมนฮัตตันครับ ในปี สองพันสิบเก้า มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไฟฟ้าเริ่มดับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ตามเวลาท้องถิ่น สาเหตุมาจากไฟไหม้หม้อแปลงไฟฟ้าและเกิดการระเบิดในสถานีย่อยไฟฟ้าที่ถนนหมายเลข หกสิบห้า นะครับ และที่ West End Avenue ก็ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ไฟฟ้าประมาณ เจ็ดหมื่น รายในแมนฮัตตัน ตั้งแต่ Times Square ถึง Upper West Side นะครับ แล้วก็รถไฟใต้ดินครับ ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก มีการปิดสถานีหลายแห่ง แล้วก็มีความล่าช้าในการให้บริการเป็นอย่างมาก แต่ว่าไม่มีรายงานการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วก็ระบบไฟฟ้าสามารถกลับมาใช้อย่างเต็มระบบนะครับ ภายในเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันเดียวกัน ก็ดับไม่ถึง หก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นในวันครบรอบ สี่สิบสอง ปีของการเกิดไฟฟ้าดับครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ ครบรอบ สี่สิบสอง ปีพอดีเป๊ะเลยครับ วันเดียวกันครับ สิบสาม กรกฎาคม นั่นคือเหตุการณ์ไฟดับครั้งใหญ่ในมหานครทางเศรษฐกิจสำคัญของโลกอย่างนิวยอร์กซิตี้นะครับ ที่เกิดขึ้นถึง สาม ครั้งมาแล้ว ก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ